แล้วหันกล้องมา
กราบปราสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel รีวิวของเล่นที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีสาระกับ DongToyZ Channel ในวันนี้ทำไมผมถึงมีหน้าออกมาอย่างนี้ ปกติไม่ค่อยได้โผล่หน้ามาเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับมิสเตอร์ปฏิหาร เอส เจ เอ้าคุณไม่ใส่หน้ากากแล้วเหรอ โอ้ตายแล้วเขาเห็นหน้าคุณกันหมดแล้วอ๋อเรียบร้อยไม่ทันละ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ นี่เราเป็นทริปพิเศษนะครับผมมากันแบบนี้เจอกันแบบตัวตัวแบบนี้แน่นอนครับว่าเรากำลังจะไปถ่ายอะไรว่าเราชื่อช่วงอะไรนะ
กลางกลางกลางดง
ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่กลาง DongToyZ episode ใหม่ <coughs> ช่วงที่เราไม่คิดว่าจะได้กลับมาทำอีก โอ้สุดยอดไหมสุดยอดไหมเออเดี๋ยวผมยื่นไมค์ให้พี่ดีกว่า
นี่เป็นไรขับรถโย
<laughs> อ่ะครับผมก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเราไปทำอะไร <coughs> อ่ะก็ตามที่ผมพูดไว้ในคลิปก่อนหน้าเนี้ยที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเนาะว่าเราจะมีโปรเจกต์พิเศษ ผมเลยมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งกลับมาที่บางกอกนะครับผม
โอ้โหบางกอก
<laughs> เออ
เขาไม่เรียกบางกอกเขาเรียกว่ากรุงเทพมหานคร
อ๋อ ก็เป็นกลาง DongToyZ ทริปพิเศษของเราวันนี้เราจะไปที่ เอ็ม บี เค Center ซึ่งมันมีงานงานหนึ่งซึ่งรู้อยู่แล้วล่ะ ที่ เอ็ม บี เค ตอนนี้มีงานอะไรที่พวกเราไปได้บ้างเอองั้นก็ไปเดี๋ยวตัดตรงนี้แล้วก็ไปลุยกันเลยไป โอ้ยังไงล่ะ ดูโลโก้แล้วตื่นเต้นไหมทุกคนตามสัญญาครับผม งานที่เราจะมากันวันนี้ก็คืองานนี่เลยครับผม Kamen Rider fifty Years Exhibition Thailand นะครับ หรือว่ามหกรรม Mask Rider ปี สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยของเรา และหวังว่านี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จัดนะครับผมเราดีใจมาก ภูมิใจจริงๆในฐานะที่ผมเป็นแฟน Kamen Rider มาตั้งแต่เด็กนะครับพี่เบิร์ดตื่นเต้นไหม
นะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะแต่แต่ต้องบอกว่าในฐานะที่ผมอาจจะเป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์รุ่นเก่าๆแต่ผมก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเราก็ถ้ามันมีมหกรรมดีเกี่ยวกับตัวมาสค์ไรเดอร์แบบนี้ในประเทศไทยผมก็โอเคครับตื่นเต้น
เนี่ย เออแค่เข้ามาในงานเราก็เจอความขลังแล้วหันไปกล้องไปฝั่งนู้นคนที่มาต้อนรับเราก็คือรุ่นแรกเลยโอ้โหสวยจัด
ใช่ครับ โอ้โหดู
สิ่งที่พี่เบิร์ดกำลังถ่ายอยู่เนี่ยครับนี่คือชุดนักแสดงน่าจะใช่นะชุดสุด actor ของ Kamen Rider หมายเลขหนึ่งหรือว่าที่พวกเราติดเลขติดปากกันว่าไอ้มดแดง วี หนึ่ง ในชุดแรกของเขาเลยก็คือชุดสีชมพู
ใช่
เออคือไม่ใช่ชุดสีชมพูก็คือชุดที่พวกเราชอบเรียกติดปากว่าเป็น วี หนึ่ง ตาชมพูนะครับผมแต่อันเนี้ยผมเดาว่าน่าจะเป็นที่ตัดใหม่นะไม่น่าจะใช่ชุดที่ใส่สมัยถ่ายทำในปีหนึ่งเก้า พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพราะว่าอันนั้นน่าจะเก่ามากๆเขาคงเอามาถ่ายไม่ได้แล้วก็ผมจำได้ว่าชุดที่เขาถ่ายทำในซีรีส์ในปีนู้นเลยนะไอตัวหนวดอ่ะมันไม่ได้ยาวขนาดนี้มันจะสั้นกว่านี้เหมือนสั้นกับไอตรงฝั่งด้านซ้ายหน่อยอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นชุดที่เขาตัดมาต้อนรับเราโดยเฉพาะนะครับมาดูโซนนี้ดีกว่าพี่เบิร์ดนี่แล้วก็มาอีกคนนึงครับผมก็เป็นชุดที่เรียกว่า
อืม
nostalgia อีกชุดนะก็คือตัวของ วี หนึ่ง ซากุระจิมะนะครับ
นี่ วี หนึ่งนะฮะ
อ่า
ซากุระจิมะกับตัว V
วี สอง จะเป็น วี สอง ชุดแรกของเขาโอ้ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าไอ้ตรงแถบขาวของ วี สอง มันจะเงาขนาดเนี้ยเออ
อืม
เข็มขัดเนี่ยน่าจะเป็นเข็มขัดตอนที่ถ่ายทำจริงเพราะว่าดูจากรอยเงี้ยดูจากเออรอยยงรอยยับอะไรเงี้ยมันน่าน่าจะเก่ามากๆแล้วล่ะน่าจะเป็นของแท้นะครับโอ้แต่ว่าลองดูจากไซส์ของนักแสดงที่ใส่ชุดอะตัวใหญ่นะเอาจริงๆคือตัวใหญ่มากนะไอ้อันนี้พี่เบิร์ดจะบอกเลยพี่ว่าตรงนี้คือรู้ไหมนี่คืออะไร
อ๋อ ตัวสูงตัวสูง โอ้โหเอาจริงแม่งคลาสสิกจัด ขอแต่ละอันแม่งเหมือนน้ำเต้าเลยนะ
คุ้นๆไหมไม่ว่ามีใครเคยใส่อะไรอย่างงี้เปล่า
โอ้นไอ้โค้นอะโค้นเนี่ยไอ้ตะขอเนี่ยแล้วหนึ่ง
แน่นอนว่าสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับนี่ไม่ใช่ระเบิดน้อยหนาลูกใหญ่นะครับ
ตลกเหี้ยอะไร
นี่คือแขนด้านซ้ายของไรเดอร์แมนนะครับผมหรือตัวละครยูกิโจจิที่เป็นพระรองในซีรีส์ของ
อ๋อ
วี สาม นั่นเองนะครับผม
อ๋อนี่คือแขนด้านซ้ายของเขาทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ นี่คือฟังก์ชันอาวุธที่แขนของไรเดอร์แมนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนได้ครับซึ่งเราจะเห็นหลักๆเนี่ยจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมจะเป็นตัวตะขอตัวนี้ตัวหลักๆที่เขาจะใส่ตัวหลอดเวลาเขาแปลงร่างเสร็จใช่ไหมเนี่ยเขาจะมีเป็นสว่านได้นี่เป็น
อืม อืม
power arm อันนี้เอาไว้หนีบคนได้นะครับไปตัดได้อันนี้เอาไว้จับปีศาจนะครับนี่ก็จะสามารถเป็นฟังก์ชันต่างๆแต่จะบอกว่ามันมีฟังก์ชันลับอีกอันนึงด้วยนะก็คือถ้าผมจะไม่ผิดอะผมไม่รู้ว่ามันไม่ได้ใช้ในซีรีส์แน่นอนละแต่มันเคยใช้ในมังงะ
อืม
Kamen Rider Spirit ก็คือแขนของไรเดอร์แมนสามารถเป็นปืน machine gun ได้ด้วยนะเว้ย
อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีให้เห็นมาแต่ผมว่าคงไม่มีให้เห็นเดี๋ยวจะใส่ภาพเข้าไปอีกทีแล้วกันว่าเป็นยังไง
อืมโอเค
ซึ่งเท่มากเพราะว่าไรเดอร์แมนอะถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะไรเดอร์แมนอะเป็นคาเมนไรเดอร์คนเดียวที่ไม่ได้ถูกดัดแปลงทั้งตัวเหมือนกับไรเดอร์คนอื่นๆในยุคโชวะเขาจะถูกดัดแปลงแค่แขนของเขาแค่ข้างเดียวเพราะว่าถูกตัดแล้วเขาก็เลยออกมาแบบว่าเขาก็เลยบอกดัดแปลงตัวเองแค่แขนฝั่งเดียวที่มันขาดไปมาเป็นอาวุธโดยที่ตัวไรเดอร์แมนทั้งหมดอะครับเขาจะยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ระบบหายใจลำทรงลำไส้จะยังอยู่เขาจะยังคุมเป็นมนุษย์ถ้าจะบอกว่าเขาเป็นไรเดอร์ที่อ่อนแอที่สุดของโชวะก็ว่าได้ถ้าตามความเป็นจริงเพราะว่าการดัดแปลงของเขามันมีแค่แขนข้างเดียวจริงๆครับตรงนี้เราก็เป็นจุดสุดท้ายนะครับของโซนโชวะนะเดี๋ยวเราจะทิ้งทวนไปฝั่งเฮเซซึ่งเขาก็ทิ้งทวนให้เราแบบสวยงามนะครับด้วยการรวมชุดสูทที่ใช้น่าจะใช้ถ่ายทำจริงๆทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ไรเดอร์หนึ่งไปจนถึง
ใช่สวยมากเลย
J เลยซึ่งแบบผมไปดูเมื่อกี้แล้วเราสามารถทำ challenge แอคท่าแปลงร่างได้เลยนะครับ
ใช่
<laughs> เราเล่นทิ้งทวนได้งดงามนะครับแบบว่าทุกอย่างคือสมบูรณ์แบบสวยงามจริงๆยิ่งเรามาได้เห็นชุดที่เขาถ่ายทำจริงๆกับตานี่คือความรู้สึกเหมือนแบบเราย้อนกลับไปเป็นไอเด็กคนนั้นที่ไปซื้อแผ่นวิดีโอสแควร์หรือว่าดูวิดีโอเทปทั้งวันทั้งคืนกับพวกมดแดงเรื่องพวกนี้หมายถึง
<laughs> โอ้โห ใช่ เอาจริงนะครับแบบหมายถึงมาไรเดอร์ชุดเนี่ยทั้งที่เนี่ยโห
ครับ
ผมดูแล้วแบบเฮ้ยเมื่อกี้ผมโคตรซึ้งเลยผมแบบโอ้โห
น้ำตาไหลพรากๆเลยเมื่อกี้พี่เบิร์ดร้องไห้
เออ ทีมงานวิ่งเข้ามาเลยฮะ
เขามาเอาทิชชู่มาให้
เอามาบอกว่าน้องๆอย่าเพิ่งถ่าย
<laughs> เอาเข้ามาปิดกล้องใช่ไหม
แต่ว่าปิดก็
<laughs> นี่นี่มานี่กอดขอโทษนะมาซอนดีลูกรักพี่เบิร์ด
โอ้โห นี่นะตัวนี้นะครับที่ทำให้ผมถึงกับน้ำตาเกือบซึมๆเลย
เออ อืมขนลุกเลยนะแล้วเออ
เออดีใจกับแฟนมาไรเดอร์เลยสำหรับนิทรรศการนี้นะเอาเป็นโซนโชว์ว่างก่อนก็ได้
นี่แค่เราเจอโชวะนะเว้ย
ผมแค่รู้สึกว่าแบบโหมันน่าขนลุกเลยครับกับงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ แล้วเดี๋ยว Gen X Gen Y นี่เดี๋ยวไปเจอเฮเซนี่กรีดการ์ดกว่านี้แน่นอน่นี่มา
ใช อ่าเนี่ยที่บอกอ่ะ
ลงที่รูปนี้ผมขอแอบแซวพี่เขาหน่อย
อ่า
ผมเคยคิดมาตลอดเว้ยว่าสมัยยุคโชวะเนี่ยเขาใช้สียังไงให้เขาของสตองเกอร์ร่างชักอัพเนี่ยมันเงาโครเมียมในขนาดนี้เรามารู้ความจริงแล้วแม่งสติกเกอร์ล้วนๆเลยพี่จริง
เกอร์เงินเคลือบเลยนะแบบว่าสติกเกอร์สีเงินเลย
เออแต่แต่คือตอนที่แบบเราดูผ่านกล้องอย่างเงี้ยมันไม่มีความรู้สึกเป็นสติกเกอร์ไง
ใช่ใช่
เรารู้สึกมันเงาแบบเงาสวยจัดอย่างเงี้ยเออแม่งคือสติกเกอร์เนี่ยข้างล่างก็เป็นสติกเกอร์ไว้ตรงหมวกเขาข้างๆเนี่ยเนี่ยแต่คือซูเปอร์วันเนี่ยเป็นไรเดอร์คนแรกที่ดวงตาของเขาจะไม่ได้เป็นตาเป็นไฟอย่างนี้จะเป็นดวงตาที่แบบทึบๆซึ่ง
อ๋ออ่า
suit actor จะมองเห็นได้ง่ายมากเนี่ยพี่ดูตรงดวงตาก็ได้
สตอกเกอร์เหรออ๋อเมื่อกี้มาบอกเมื่อกี้บอกว่าซูเปอร์วัน
ซูเปอร์วันด้วยสตองเกอร์สตองเกอร์คือตัวแรกไงซูเปอร์วันอ่ะเอาคอนเซปต์มาพี่ลองสังเกตตัวได้ว่าตาของสตองเกอร์จะเป็นตาแบบเนี้ยมีรูอย่างนี้เลยจะไม่ได้แบบว่าเป็นตาติดไฟหรือว่าติดเหมือนกับคนอื่นเขาสตองเกอร์จะเป็นตาแบบด้านๆมาอย่างนี้เลย
อ๋อผมว่าตกใจอ๋อ อืม อ่าอ่า ใช่ครับ
ซึ่งมันจะมองเห็นง่ายสุดแล้วเท่าที่ผมเคยเช็คมานะจะมีสตองเกอร์กับอ่าซูเปอร์วันเหมือนกันแต่ว่าซูเปอร์วันเขาจะใส่อันนี้มาข้างในเห็นปะซูเปอร์วันเขาจะใส่เขาจะใส่ฟอยล์ไปข้างในหรอนี่ผมลงดูจากตรงนี้โอ้ยนี่ซีคลอสเชี่ยซีคลอสชุดสวยจริงว่ะเป็นไรเดอร์ที่ตอนนี้เดี๋ยวผมมองข้ามไม่เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่มีซีรีส์ฉายแบบจริงจังเขาฉายแค่ตอนเดียวเป็นตอนพิเศษด้วยเราจะได้เห็นความเก่งของเขาอะในมังงะ Kamen Rider Spirit อะแต่พอเรามาเห็นชุดที่เขาใช้อะที่แบบว่าเขาตัดมาอย่างเงี้ยคือ
เออสวยสวยครับผมว่าสวย
สวยนะสวยสวยจริงผมอยากจะบอกเลยว่าดีไซน์ของตัวซีคลอสเนี่ยที่ผมรู้สึกว้าวสุดเลยคือดีไซน์ของ เอส ไอ ซี ที่แบบตัวนั้นแม่งมีดาบซามูไรมาแล้วตัวนี้คือเป็น figure ที่แพงมากก็อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาคนนี้แน่นอน
ใช่ ถ้าเป็นเอาจริงแบ็ก อาร์ เอ็กเอาจริงนะเออแบ็คแบ็คก่อนตัวโทษเป็นไรเดอร์ที่ดูเท่สมส่วนมากๆเลยนะอย่าง
แบล็กก่อนนี่แบล็กก่อน เป็นไรเดอร์ที่ครบเครื่องทุกอย่างครับดีไซน์เนื้อเรื่องฉากแอคชั่นตัวละครมิติหลายอย่างของ
ใช่ครับ
Rider Black คือผมว่าน่าจะเป็น
ใช่
masterpiece ของหลายๆคนเลยที่เป็นแฟนคาเมนไรเดอร์
ใช่ครับใช่
ไม่ว่าจะยุคไหนนะอ่ะแล้วมาดูฝั่งนี้หน่อยภาคต่อของเขาจริงๆอันนี้เป็นตัวร้ายนะครับผม
ตัวลายตัวลาย
ลูกน้องชายของเขาครับโนบุฮิโกะ
ไปน้องไปน้องแค่นี้
<laughs> ชาโดมูนแล้วก็ฝั่งนี้นี่อันนี้ก็เป็นภาคต่อครับของ Rider Black ก็คือ Black อาร์
อืม
เอ็กซ์ วันนี้ผมขอแซวนิดนึง
ว่ามาเลยครับ
คือเนี่ยมันจะมีร่างสองร่างใช่ไหมโรโบไรเดอร์กับไบโอไรเดอร์สิ่งที่ผมตลกอย่างหนึ่งคือโรโบไรเดอร์เนี่ยร่างของเขาเนี่ยเขามีฉายาว่าเป็นเจ้าชายแห่งความโศกเศร้าโรโบไรเดอร์ซึ่งมันจะมีคอนเซปต์ของความโศกเศร้าก็คือน้ำตาตรงดวงตาของหัวเขาใช่ปะมันจะมีเป็นแบบสายสายน้ำตาตรงเนี่ย
โอ้ยมีทรง อ๋ออ่าลูกเล่นลูกเล่นเขาจะเป็นตรงนี้อ่าโอเคโอเค
ตรงดวงตาเขาเออ ใช่เออเป็นเจ้าชายแห่งความโศกเศร้า
โอเค
แต่เป็นเครื่องจักรเครื่องกลนะเป็นหุ่นยนต์ในขณะที่ไบโอไรเดอร์พลังของไบโอไรเดอร์เนี่ยมีความเป็นน้ำสูงมากแต่ฉายาของไบโอไรเดอร์คือเจ้าชายแห่งความโกรธแค้น
กูแค้นไอ้เหี้ย
แล้วมันใช้สีฟ้า
ครับ
คือเข้าใจใช่ไหมว่าถ้าแบบความโกรธแค้นมันต้องลุกเป็นไฟเปล่าวะ
โอเค โกรธแค้นสีฟ้า
อันนี้คือมึงโกรธแค้นยังไงให้เป็นน้ำไหลออกมาอย่างนี้
แต่โศกเศร้าสีดำ
โศกเศร้าเป็นแบบเครื่องจักรเครื่องกลนะทั้งที่เครื่องจักรเนี่ยควรจะแบบไร้หัวใจเปล่าวะก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาคิดยังไงกันแต่คือมันก็อาจจะ
เอาเข้าไปสิ
contrast ไงสร้างความ
อ่า
contrast ให้มันดูแบบมีมิติให้มันดูเออเราจะได้ตั้งคำถามกันจนถึงตอนนี้ว่าทำไมความโกรธแค้นถึงเป็นสีฟ้า
ใช้ความคอนทราสต์ไป ต้อง
<laughs> แล้วทำไมความเศร้าโศกถึงเป็นหุ่นยนต์เครื่องจักรมาอย่างนี้เลยแถมมีปืนแบบโรโบคอปด้วยเดินก็เหมือนโรโบคอปสามคนนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นยุคมืดแล้วกันของโชวะไรเดอร์แต่จริงๆอ่ะผมว่าก็เนื้อเรื่องก็สนุกนะ
โ
แซด โอ กับ J แค่เนื้อเรื่องมันจะแบบว่ามันจะตรงไปตรงมานะถ้าได้ดู The Movie ของเขาแต่ชินเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษชินนี่เป็นคาเมนไรเดอร์ที่ผมรู้สึกว่าแหวกมากและมันคือชินที่หมายถึงว่าคาเมนไรเดอร์ในความเป็นจริงในความคิดของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่หรืออาจจะเป็นในความคิดของพวกเราด้วยเหมือนกันเนี่ยคาเมนไรเดอร์ที่แบบถ้ามันออกมาในโลกจริงอ่ะมันน่าจะเป็นอย่างนี้ซึ่งผมชอบนะคือเมื่อก่อนอ่ะทุกคนกลัวพี่กลัวไหม
กลัวกลัวเอาจริงโอ้โหแบบเนี่ยตั้งแต่ดูตั้งแต่มาสค์ไรเดอร์หนึ่งเนี่ยจนถึงตรงเนี้ยโอ้โหแม่งมาแหวกจริง
อันนี้มี fun fact อย่างหนึ่งคือคาเมนไรเดอร์มันจะมีเหมือน movie รวมญาติไรเดอร์ล่าสุดก็คือคาเมนไรเดอร์ซูเปอร์เซนไตวันเดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรผมจำชื่อไม่ได้ของเขาด้วยดี มันจะเป็นซีรีส์คาเมนไรเดอร์ฉลองที่เอาตัวของเซเบอร์กับเซนไคเจอร์น่ะเป็นตัวนำก็จะเป็นฉลองของตัวเซนไตด้วยกับไรเดอร์ด้วย มันจะมีฉากรวมพลไรเดอร์ทั้งหมดในฝั่งของพระเอกใช่ไหมครับตัวของชินเนี่ยด้วยความที่ว่าชุดอะมันเหมือนจะขาดหรือว่ามันเป็นเนี้ยมันเป็น body อย่างเงี้ยเป็นยางจนเหมือนว่าไม่สามารถที่จะเอามาใส่ถ่ายทำได้แล้ว
อ่า
มันเลยมามาด้วยนะมันมาโผล่ในฉากที่มันรวมพลไรเดอร์ด้วยนะรวมพลไรเดอร์รวมพลเซนไตสีแดง
เอาเหรอ
แต่มาแบบเป็นชุดอย่างนี้เลยชุดหุ่นมายืนเฉยๆเท่ๆตลกมากแล้วคือมันไม่ขยับตัวเลย
อ่า อ๋อโอเค
แล้วก็ไม่ได้ออกมาใช้ action คือเอามาให้รวมๆกันเฉยๆแล้วมันก็จะมี
อ๋อ เอามาถ่าย <laughs>
เออมันจะดูแปลกๆหน่อยตอนที่เราได้เห็นฉากนั้น
เอามาถ่ายภาพรวมไปเลย
เออพี่มาเป็นหุ่นขี้ผึ้งเยอะง่ายเฉยเลยคนอื่นเขาสามารถขยับตัวได้เท่ๆเอามาแบบว่าต่อสู้ได้
<laughs>
แต่พี่ยืนอย่างเงี้ย <laughs> คือถ้าจะทำชินก็คือต้องตัดชุดใหม่จริงๆว่ะดูทรงแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งน่าจะยากเพราะว่าดูจากวัสดุมันก็ดูแปลกๆแล้วนะ
โอ้โหแต่แต่รายละเอียดตัวชิ้นนี้โหดมากเลยนะ
ใช่ เราจับไม่ได้เราเลยไม่รู้ว่าเขาใช้ผ้าแบบไหนเขาใช้ยางแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอู้แต่ว่าตอนสมัยก่อนอะสมัยตอนที่เขาออกในหนังอะมันเท่มากเลยนะเรียกว่าไงดีแบบว่ามันดูน่ากลัวมันดูแบบ
ใช่ใช่ครับเขาห้ามจับใช่ครับ น่ากลัวจริงหลอนเลยอะ
เออถ้าคุณกลัวไกเวอร์คุณจะกลัวชินเหมือนกัน
อืม
<laughs> เกราะชีวะเหมือนกันเป๊ะๆเลยไปพี่เบิร์ต
โอเคจบยังก็ประมาณนี้ครับโอเคสำหรับโซน
เรา เออโซนโชวะเราหมดแล้วเราจะไปในยุคของเราบ้างซึ่งตรงนี้มันถ่ายไม่ได้หลายจุดเหมือนกันเดี๋ยว
โชวะ ใช่ครับ ใช่ถูกต้องไว้เดี๋ยวพยายามจะหาใช่เดี๋ยวเราจะโอเคโอเค
อาจจะไปเจอทีเดียวก็คือโซนที่มันเป็นอย่างเงี้ยเออ รวมเฮเซไปเลย
ไปไปกันต่อไปกันต่อ
เสียดายมาก ครับก็ตามที่บอกนะครับผมโซนเฮเซเราถ่ายได้แค่จุดนี้จริงๆนะครับก็เขาค่อนข้างจะกักไว้หลายอย่างเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะก็มากันทีเดียวเลยครับผมรวมเราวีรชนยุค สองพัน ถ้าเป็นยุคของก็อดซิลล่านี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคมิเลเนียมใช่ไหมประมาณนี้เออปีสองพันเนี่ยแต่ว่าของไรเดอร์เขาจะนับปีนี้คือเฮเซนะครับโอ้ตั้งแต่คูกะไปจนถึง
ใช่ใช่ประมาณนั้น
จี โอ กันเลยทีเดียวคือถ้าใครที่บอกว่าเป็นคนที่โตมากับเฮเซไรเดอร์ก็น่าจะเยอะเนาะในช่องเราหรือว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะคลิกกันสุดๆโดยเฉพาะพวกเฟสสองเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นกันแน่นอนครับชุดคือสวยมาก
ใช่ผมบอกเลยว่าแม่งโอ้โหอลังการมากครับสวยทุกตัวเลยครับ
อืม ถึงแม้ว่าตอนที่ เราเคยเห็นไรเดอร์พวกนี้ตอนที่เราเห็นเป็น first impression เวลาที่เรามาลุ้นว่าปีนี้ไรเดอร์ตัวไหนจะออกมาดีไซน์หน้าตาเป็นไงเนี่ยบางคนอาจจะหยีกับบางตัวนะแต่พอมาถึงวันที่เขาได้ถ่ายวันที่ซีรีส์ได้ฉายวันที่เขามีร่างใหม่ๆเนี่ยมันก็กลายเป็นร่างที่น่าจดจำทุกตัวเลยนะผมว่าเฮเซเนี่ยดีไซน์
อืม ใช่ครับดีไซน์
ตอนแรกๆบางคนอาจจะหยีหยีหยีไม่ชอบเลยแต่พอแบบเขาโผล่มาเรื่อยๆหลายๆตอนเราชินชาอินกับภาพเขาไปแล้วเราก็เริ่มชอบเขามาจริงๆ
ครับ
อ่าอย่างริวคิอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นของความแหวกเลยจู่ๆมาเป็นอัศวินผสมซามูไรชุดนี้ผ่านกาลเวลามานานมากคุณดูเข็มคงเข็มขัดดิมันดูแบบว่ามันเก่าหรือว่ามันเพราะว่ามันเป็นกากเพชรนะเออจะเห็นนะ
แต่มันเป็นกากเพชร
detail มันมีกากเพชรด้วยเว้ย
ใช่ใช่ใช่
เออเฮ้ยนี่เพิ่งรู้นะว่าริวคิมีกากเพชรเอาไปทำสีไหมพี่ Figuarts
เออว่ะไอ้
<laughs> เราเล่นเราเล่น
บ้าบอพอพอ
ไฟนี่ไฟนี่คือที่ผมโตมาด้วยพิเศษนะครับจะชอบตัวนี้มากๆเมื่อกี้มีอะไรจะพูดถึงไฟครับไหมพี่เบิร์ต
อ๋อต้องบอกว่าเอ่อเหตุเกิดจากการถ่ายรูปนะครับผมอันนี้ <laughs> ด้วยความที่ไอ้เจ้าบอสเลยดิแม่งอย่าดันทะลึ่งถ่ายท่าอะไรนะท่าไฟ
ถ้าแบบเวลาเตรียม Rider Kick ของไฟเออนั่งยองสไตล์พี่เขา
ท่านั่งยองอ่ะเต็มแรงเต็มไม่ได้คิกอ่าโอเคผมก็อ่ะเรามันอยากได้มุมเสยไง
เออ
อ่าผมก็อายุก็ไม่ใช่รุ่น
<laughs> พูดเองนะ
ไอตอนลงไอตอนลงก็ไม่เท่าไหร่ฮะไอตอนขึ้นเนี่ยถ่าย ถ่ายเสร็จตอนลุกเนี่ยโอ้โห
อืม
โอ้ยโอ้ยก็เลยทีเดียวครับ
อ๋อผมว่ากากเพชรนี่คือเขาทำมาอันนี้ป่ะกลบความเก่าความเป็นคราบเป็นสกปรกงี้มั้ยเออ
อ๋อถ้างั้นแสดงว่าอาจจะ
เออ
ถ้าถ้าเป็นกากเพชรอาจจะไม่ใช่ใช่ใช่ไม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 ่ใช่ลายแท้ๆของตัวสูตรแล้วกันครับ
น่าจะใส่เพิ่มเข้ามาทีหลังอืม เออไม่ได้มีแค่สี่ตัวนะมีเต็มเลยข้างหลังเอาจริงๆคืองดงามตระการตาอีกตัวนะครับ
ใช่นี่ใช่ นี่ชุดใหญ่เลยครับนี่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะ
อืมด้วยความที่ว่า
นี่ชุดใหญ่อยู่นี่เลย
ด้วยความที่ว่าตัวของเฮเซเนี่ย ชุดแต่ละชุดอย่างเงี้ยมันยังออกมาไม่เก่ามากเนาะมันประมาณ
โอ้โห
สองพัน ต้นจนถึงปลายปลายสองพันสิบแปด อย่างเงี้ยมันก็เลยจะยังดูใหม่ๆอยู่อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ต้องบอกว่า
แต่ด้วยความวัสดุผ้าของเขาด้วยแหละมันเป็นวัสดุของยุคใหม่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าความใหม่มันก็จะมากกว่าของโชวะอยู่แล้วเนาะ
ครับ อืมงดงามทุกตัวครับจริงเพราะว่าโอ้โห
อืม บิวเนี่ยคือแบบโอ้โห candy tone แบบสวยจัดเลยดูดิ
ตอนมา ผมแบบเอ๊ะชุดแม่งสวยทุกตัวเลยครับ
อืมสวยจริงผมแอบสงสัยว่าเขาไม่ร้อนกันหรือว่าคุณดูผ้าของบิวอะมันเป็นผ้ายางมะ
อ่าใช่เหมือนจะเป็นผ้ายางสีดำ
ใช่แบบเป็นผ้ายางแท้ๆเลยอะ
อืมอืม
โอ้แล้วสุด actor คุณทาคายวะเซจินี่เขาต้องบูเขาต้องกระโดดเขาต้องบินเขาต้อง
เขาหายใจทางไหนวะอันนี้
เออเขาหายใจทางไหน <laughs> อยากรู้เหมือนกัน
<laughs> ชุดปิดมิดขนาดนี้โอ้โห
ช่องระบายอยู่ตรงไหนวะเนี่ยยอมใจจริงๆเลยคนที่เป็นสุด
กันเลยทีเดียว
actor ดู จี โอ หน่อยดู จี โอ หน่อย จี โอ นี่เริ่มเนี่ยนะดูสีชมพูเริ่มมีแบบว่าเริ่มเขาเรียกว่านะเริ่มซีดๆนะแต่ว่าเหมือนจะไม่สดเท่ากับตอนที่อยู่ในซีรีส์แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับโหดี
จีโอผมว่านำพอโอเค เอาจริงอ่ายุคเฮเซมาไรเดอร์ทุกตัวมีเอกลักษณ์หมดเลยนะพูดถึงชุดคือแบบแทบ
เอาเอาไม่เกี่ยวด้วยเรื่องเอาแค่ดีไซน์เสื้อก่อนดีไซน์ชุด
แทบแบบยกเว้นอากิโตะกับคุกะสองตัวที่อาจจะดูคล้ายกันไปหน่อยสองตัวแรกแต่นอกนั้นแบบโอ้โห
อืม เขาพยายามแหวกทุกตัวทุกปีเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
บางคนก็มาเป็นรถเลย บางคนก็มาเป็นซามูไรผสมผลไม้งี้ บางคนก็เป็นหมอกับเกมเนี่ยเข้ากันได้ด้วยเว้ย
โอเค
บางคนมาในอวกาศนี่โอ้โหแต่
นี่นี่นี่เอาจริง
โฟเซ่นี่คือชุดที่ผมรู้สึกว่ายังใหม่ที่สุด
ใช่แต่แต่ทุกตัวที่มันเนี่ยสะดุดตาโฟเซ่แบบสุดเลยครับ
เออโฟเซ่นี่ดูใหม่สุดแล้วตอนนี้ทั้งที่ถ้าตามจริงๆโฟเซ่ก็น่าจะสิบกว่าปีแล้วนะตั้งแต่ซีรีส์ฉายแต่อันนี้อาจจะเป็นชุดตัดใหม่ก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อ่านี่ไม่รู้
คาบุโตะนี่ตัดใหม่แน่นอนเพราะผมจำได้ว่าตอนใน จี โอ นี่ชุดมันขาดแล้ว <laughs> อันนี้น่าตัดใหม่มาให้เราเฉพาะ
นี่คาบุโตะก็ตัวละครยอดฮิตราคาแรง
หรือเปล่า เนี่ยจริงๆผมบอกพี่เบิร์ดอะพี่ไม่ต้องไปถ่ายไฟอย่างนั้นก็ได้พี่ก็ไป พี่ <laughs> ก็ถ่ายคาบุโตะแล้วก็แอคท่าชูนิ้วขึ้นฟ้าก็จบแล้ว
โอ้โหชุดฮิบิกิก็เอาเรื่อง
ไม่ฮิบิกิคุณรู้ไหมว่าฮิบิกิเนี่ยสีของฮิบิกิเขาเรียกว่าสีอะไรสีเป็นทางการของฮิบิกิเลยนะคือสีมาโจล่าถามว่าผมรู้ได้ไงผมไปอ่านมาแต่ถามว่ามาโจล่าคือสีอะไรก็เนี่ยครับมันจะเป็นม่วงอมฟ้าติดเฉียดไปทางม่วงมากกว่าเฉียดจะเป็นอย่างนี้ซึ่ง
โอเค อืมก็ประมาณนี้
ถ้าใครเป็นช่างทำสีเนี่ยสีนี้น่าจะเป็นสีที่ทำยากมาก
น่าจะเป็นสิ่งแรกๆที่เขาไม่รับทำแน่นอน
ไม่ไม่มีรับทำอยู่แต่ว่าการผสมอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะลำบากอะเพราะว่ามันต้องใช้ทั้งเฉดม่วงที่ต้องเป็นม่วง
<laughs> อ๋อยอรู้แล้วแซวแซว ใช่
metallic ด้วยนะแล้วฟ้าก็ต้องเป็นฟ้าแบบมันไม่ใช่ฟ้าแบบปกติมันฟ้าคาบุโตะตาคาบุโตะแน่ๆ
ใช่ แล้วก็เข้าใจเอามายืนด้วยกันด้วยนะสองตัวนี้สองตัวนี้นี่เกือบสองหมื่นแล้วนะนี้
อืม <laughs> เอ้ยนี่มันชัดเจนนี่ว่ะออกตัวไหนมาก็ขึ้น
อยากแซวอยาก การเก่านะฮะ
เนี่ยตัวเนี้ยเมื่อไหร่จะออกคนเนี้ยจะออกเมื่อไหร่ฟิกอาร์เนี่ยรอครับคนนี้ จะออกไปไหนแล้วมาทางนี้
อึ๊บ
อ่านะครับเราก็มาอยู่ในบูธสุดท้ายกันแล้วนะครับจริงๆก็ไม่ท้ายสุดหรอกมันจะมีบูธขายของในข้างนอกอยู่แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ก็คือบูธของยุคที่ผมโตมานะครับผมยุคเรวะนั่นเองเนี่ยจริงๆอ่ะทุกคนอาจจะงงว่าเอาทำไมมันมีถึงแค่ตัวรีไวใช่ไหมจริงๆมันมีกีสกับก็อตชาร์ดอยู่แต่ว่าฝั่งโน้นมันเป็นฝั่งติดผนังซึ่งเราถ่ายไม่ได้นะครับผม
อืม ใช่ ติดผนัง ใช่ครับเดี๋ยวมีภาพนิ่งอินเสิร์ตให้
เออแล้วก็กาบุมันยังไม่จบเขาก็เลยไม่ได้เอามาใส่ก็ถือว่าโอเคเจ้ากันไปเราไม่ว่าซึ่งตรงนี้ก็น้อยๆครับไม่มีอะไรมากแล้วก็มาเริ่มที่คนแรกของยุคเรวะกันเลย
อ่าถูกต้อง
Kamen Rider Zero One นะครับผมก็ดูมีความไฮเทคนะแอบ cyberpunk นิดๆแต่ก็ไม่ขนาดนั้นผมชอบสีของ
อืม
Zero One มากสีเหลืองนีออนนี่สวยจริงๆ
สีเออหลังจากพังเรื่องสีเลย อย่างสีเหลืองนี่อะไรนะ
Yellow
ตลกเหี้ยอะไร ไปกันต่อดีกว่า
เอ้า <laughs> อะไรอะรู้สึกว่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า มั้งที่จุดเริ่มต้นของยุคเรวะนะครับผมโอ้รู้จากดีทรงดีไซน์คือสวยนะผมว่าเป็นไรเดอร์ที่ทุกอย่างออกมา
มันดูลงตัวไปหมด
มีความผสมผสานระหว่างเฮเซกับโชวะแบบชัดเจนแต่ว่าเพิ่มความเป็นยุคสมัยใหม่ยุค
อืม
modern เข้ามามันก็จะมีแบบว่าเห็นปะมันจะมีเหมือนเป็นเล่นวงกลมเป็นเล่น hex อะไรอย่างนี้หน่อย่คุณยังไม่เห็นร่าง
ใช
Zero Two ไม่ชอบก็เกลียดเลยร่างนั้นนะจริงๆเลยอ่ะแล้วก็คนที่สองครับผมเซบานะครับเฮ้ยมาดูดิมาดูดิมาดูเข็มขัดหน่อยสติกเกอร์เหมือนกับฟิกอาร์ตไหม
ใช่ อ่า ได้ตั้งแต่
ของฟิกอาร์ตไม่มีนะครับอันนี้เขาใส่มาให้ของฟิกอาร์ตเราต้องไปหาพลาสติกเกอร์มาแปะเองนะครับ
มา อืมโอเค
เอาจริงๆตอนเป็นหนึ่งตัวที่ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเลยนะมัน
มา
อีหยังวะมากๆ ตอนเรามาเห็นเต็มตัวเนี่ยเราก็เออรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดูเข้ากันนะด้วยความที่ว่าเราอาจจะเอียนทีมสีแดงแล้วหรือเปล่า
อ๋อลองถามในความรู้สึกบอสคุณว่าเซเบอร์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่อาภัพมาแบบเรื่องของเล่นหรืออะไรที่ทั้งที่เป็นตัวเอกกับราคากับไม่ดีดเหมือนรุ่นพี่แล้วก็เอเซบางตัว
อาพับ ทั้งของเล่น ดี เอ็กซ์ ทั้ง Figuarts ทั้งกระแสของมันนะนะ
ใช่ ก็ถูกต้องครับ
โดยรวมเราก็ต้องยอมรับแหละครับว่าในเรื่องของเซเบอร์อ่ะมันมีความมึนแล้วก็มีความมั่ว คือมันไม่ได้มั่วขนาดโกสแต่มันอาจเรียกว่าอาจจะเป็นข้อบกพร่องของเรวะก็ได้
อืม เอาเหรอ
แต่ถ้าถามว่ามันน่าเกลียดไหมมันแย่ไหมผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมดูได้เพลินๆนะเซเบอร์แค่มันไม่ได้ดูแล้วแบบประทับใจ
อืม
masterpiece ขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับตอนที่ผมดูพวกกีสดูคูกะดูแบล็กดูอะไรอย่างเงี้ยเออเซเบอร์คือผมดูแบบดูเพลินๆจบก็ทิ้งไว้สักประมาณ
อืม
สองสาม ปีค่อยกลับมาดูใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าตราตรึงใจขนาดนั้นนะหลายๆอย่างของเซเบอร์มันมีข้อบกพร่องเยอะด้วยแหละพี่อืม
เอาเหรอ ก็ว่าอยู่เพราะว่า โอเคครับก็ว่าอยู่มันเป็นอะไรที่เงียบเกิน
ส่วน ตารางของเล่นอะไรเงี้ยผมอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าทีมของมันอ่ะมันเป็นเรื่องของนักดาบกับนิทานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะไรเงี้ยมันเป็นส่วนผสมที่มันน่าจะขายได้ที่สุดนะแต่เราก็ต้องยอมรับแหละว่าการที่แบบเนื้อเรื่องมันทำออกมาแล้วมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะมันเลยทำให้ความ nostalgia จนทำให้นักสะสมอยากจะเก็บของเล่นนะมันก็น้อยลงไปด้วยอ่ะถ้าอันนี้คือเรานับแค่แบบนักสะสมในวัยเรานะเราไม่นับพวกเด็กๆถ้าเป็นเด็กๆนี่คือมันขายได้อยู่แล้วแหละแต่สำหรับพวกเราอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นจุดใต้ตำตอแล้วกันอ่าอย่างนี้ดีกว่าของยุคเรวะแล้วกันแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าอย่างน้อยเซเบอร์มันยังมีตอนจบที่ลงตัวนะถ้าเทียบกับไอเนี่ย
อืมอืมใช่ใช่ใช่ แนวอะไร
ถ้าเทียบกับไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยผมเสียดายมากเรากำลังด่าเรวะ <laughs> คือ
เออ
ด้วยความที่ตอนต้นเรื่องของรีไวท์อะทุกอย่างมันปูปมมันปูเรื่องราวของ flashback ตัวละครมาค่อนข้างน่าตื่นเต้นน่าสนใจมากเรารู้สึกถึงความ dark อะแต่ช่วงท้ายอะมันด้วยความที่ว่ามันยัดทุกอย่างมาไวเกินไปภายในยี่สิบตอนจนถึงตอนที่สามสิบกว่าๆมันไม่มีอะไรเหลือให้เราเล่นช่วงท้ายๆของเรื่องอะมันเลยแบบจบง่อยๆจบแปลกๆจบมึนๆอะเสียดายจริงๆรีไวท์เกือบขึ้นหิ้งแล้วดันมาตกม้าตายช่วงท้ายแล้วแบบทีมมันน่าสนใจมากนะด้วยความที่ว่ามีไอ้ตัวนี้มาไวส์เนี่ยเป็นแบบปีศาจที่อยู่ในกายของพระเอกใช่ไหมคือทุกคนน่ะให้ความหวังเลยนะว่าเนี่ยน่าจะเป็นซีรีส์คาเมนไรเดอร์ที่มาแทนที่เดนโอเพราะด้วยความที่ว่า
อืมอืม อืม อืม
character ของไอตัวไวส์น่าสนใจมากเป็นตัวละครที่แบบทะเลนเต้น break the fourth wall ได้คุยกับคนดูนอกจอได้อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าทุกอย่างมันใส่เข้ามาเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้แบบว่าเอามาเล่นเยอะมันไม่ได้น่าจดจำเหมือนกับพวก
อ๋อ
Imagine ในเดนโออะเดนโอนี่คือกลายเป็นแบบไม่มีอะไรมาทัดเทียมได้แล้วอะไรเงี้ยคือสำหรับผมนะผมว่าทีมของ Monster ความขายได้ความเป็นมาสคอตของเดนโออย่างเงี้ยคือรีไวท์อะเหมือนจะทำมาสู้แต่สุดท้ายมันมันมาตกมาตายช่วงท้ายอะมันเลยไม่น่าจดจำเท่าอะเสียดายจริงๆเสียดายมากทีแรกผมก็ฝากความหวังว่าเนี่ยจะเป็นเดนโอของยุคเรวะแต่พอมันทำมามันก็นั่นแหละครับเอาเป็นว่าเราพูดได้แค่นี้ถามว่าผมไม่ได้เกลียดซีรีส์มันนะผมว่ามันก็โอเคแค่ตอนจบมันอีหยังว่าเกินไปหน่อย
อืมอืม อ๋อ ก็สีสวยนะครับ
สวยสวยผมชอบสีมันมากสีแบบพาสเทลเออชมพูโยเกิร์ตโยเกิร์ตหน่อยเขียวแบบเขียวไปทางฟ้า
โอ้โห พาเทลอ่า
blue sky อย่างเงี้ยม่วงๆนะโอ้ย
อืม อืม เขียวมิ้นท์อะไรพวกนี้ใช่
perfect ลงตัวนะเอาจริงๆทั้งๆที่หน้าตามันน่ากลัวมากนะวีนอมมากเลยเนี่ย
เออเอ
แต่พอมันมาสีนี้คือน่ารัก
หน้าวีนอมมันแต่สีฟุ้งฟิ้งเกิน
เท่เป็นไรเดอร์ที่ดีไซน์กล้ามแน่น
ไอ้นี่แอบนี่แอบเป็นรูปหัวใจปะเนี่ยตรงกลาง
เป็นไปได้นะ
เออว่ะเพิ่งสังเกต
เออ อันนี้ผมพูดอีกอย่างหนึ่งขอขอบ่นรีว่าอีกนิดนึง ด้วยความที่ว่ามันเป็นซีรีส์ฉลอง ห้าสิบ ปีโดยแท้จริงด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ มันก็เลยแบบความคาดหวังก็เลยสูงมากด้วยเหมือนกัน อ่ะแค่นั้นแหละ <laughs> พอละสงสารเขาแต่แต่ทีมมันน่ารักเลยนะ
โอเค
เป็นสแตมอย่างเงี้ย เป็นไวสแตมสแตมเพื่อแปลงร่าง
ใช่ใช่
เป็นไดโนเสาร์ด้วยแบบโอ้ครับผม น่าจะหมดแล้วล่ะสำหรับบูธของงาน Kamen Rider fifty Years Exhibition นะครับผม ก็โดยรวมนะถือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับผมที่เราได้เห็นชุดของนักแสดงไรเดอร์อย่างเงี้ยสุด actor อะไรอย่างด้วยตาเนื้อแบบเห็นแบบใกล้ชิดเลยอย่างเงี้ยมันก็ให้ความรู้สึกตื้นตันใจนะ
ก็เอาจริงก็คุ้มค่าคุ้มค่านะ
ก็ ตื้นตันใจมันก็ถือว่าคุ้มค่าแค่ได้เห็นโชว์ว่าก็คุ้มค่าแล้วจริง
อืมจริงครับเคยเห็นความคลาสสิกของชุดแล้วก็อ่ามันจะมีภายในงานนะครับผมจะมีผนังพวกแบบบอกเป็นประวัติ
ๆใช่ อืมใช่มันจะมีเรื่องประวัติด้วยถึงพวกของตัวนักแสดงเนื้อเรื่องหรือว่าอุปกรณ์อะไรเงี้ยเออร่างชุด
ประวัติตั้งแต่เริ่มต้น ตัวตัวร่างอ่ะเออภาพร่างอะไรเงี้ย
ร่างวาดที่แบบว่ากว่าจะมาเป็น วี หนึ่งกว่าจะมาเป็นจุดเริ่มต้นของ
อืม ภาพสเก็ตอะไรเงี้ยพอครับใช่ครับ
มาสค์ไรเดอร์ ไอ้มดแดงหรือคาเมนไรเดอร์ที่พวกเรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้มันไม่ได้ง่ายๆนะคุณอ่าครับผมก็โดยรวมส่วนตัวผมว่ามันก็เป็น
อืมถูกต้อง อืม
ก็เป็นงานที่ดีครับเป็นรู้สึกว่าดีใจมากครับที่เขามาจัดที่ประเทศไทยนะเออคือเราไม่ได้คาดหวังหรอกว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่อลังการมีชุดไรเดอร์ทุกร่างทุกตัวพระรองอะไรเงี้ยเหมือนแบบที่ญี่ปุ่นเราว่าได้เท่านี้ก็โอเคมากๆนะแต่เราก็อยากจะให้มีอีกปีนะไม่อยากจะให้จบแค่ปีนี้ปีเดียวอืมจริงๆรอบหน้าขอ Impact Arena
หลังจากนี้จะออกมากี่ตัว โอ้โห
แต่โอเคคือโดยรวมผมว่าก็ยังชอบอยู่ถึงแม้ว่าจะมีบางจุดที่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ
ล้นๆเลยฮะลุยมาล้นๆเลย
เอออย่าง อืมอย่างที่แบบว่าเฮเซกับเรวะอย่างเงี้ยมันมาเป็นแค่ภาพผนังประวัติตัวละครนู่นนี่นั่นน่ะ
เฮเซโอ้โห ใช่
ไม่ได้โชว์อุปกรณ์แปลงร่างหวือหวาเหมือนของโชวะแต่เราก็เข้าใจได้นะบางบางทีมันอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ยังใหม่อยู่อย่างเงี้ยการขนจากทางเรือให้มาโชว์มันอาจจะยากลำบากเออมันอาจจะอันตรายด้วยมีโอกาสแตกหักเราก็ต้องเข้าใจเขาในส่วนนั้นโชว์ว่ามันเอามาได้ไงเพราะว่าโชว์ว่ามันก็เป็นของวินเทจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่เฮเซเรวะเราเข้าใจว่าเออมันมันไม่ได้จริงๆบางจุดอย่างเงี้ยก็เข้าใจก็เข้าใจไม่ได้ว่าอะไรก็
จริงเรื่องจริงเรื่อง
อ่ะก็นั่นแหละโดยรวมก็คือชอบนะชอบใครที่ยังไม่ได้มาหรือว่ายังไม่มีโอกาสได้มาเนี่ยเขาเหลือกี่เดือนนะเรามาวันที่สามสิบเอ็ดเดือนพฤษภาใช่ไหม
สิบอะไรวะเดือนมิถุนา ใช่ใช่
ก็ใครที่มีโอกาสมาได้ก็รีบมาเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นนาทีประวัติศาสตร์ของพวกเราแฟนๆคาเมนไรเดอร์แฟนๆมดแดงแฟนๆมาสค์ไรเดอร์ทุกคนที่จะได้มาสัมผัสชุดไรเดอร์ที่เราอยากจะเห็น
ใช่ครับ
แบบทั้งตัวจริงๆตอนนี้เขาถ่ายทำเขาใส่กันแบบนี้จริงๆก็แอบเสียดายนะครับตรงที่แบบว่ามันเป็นบูธพนงผนังที่มันจะเล่าประวัติตัวละครเฮเซโชวาเรวะอย่างเงี้ยมันถ่ายไม่ได้ไงผมไปอ่านมานี่ผมน้ำตาไหลพรากเลยซาบซึ้ง
อืม ใช่ เออ อ๋อเนื้อหาดี
ไม่อ่านไม่ออกมันมีแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่เข้าใจเหมือนกันแปลไทยไม่มาเลย
อ่าปิดกันเท่านี้ก่อนละกันเพราะว่าเราก็ถ่ายกันมาตั้งแต่โชวะข้างในแล้วตอนนี้มันถึงด้านนอกแล้วครับผมเป็นทางออกแล้ว
ครับผม ครับผม
exit
ครับผมอ่ะก็
โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้า
ไหนกันไหนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับที่ทุกคนได้เห็นนะ
อืม
อ่าฝากกดติดตามช่องลงทอยสู้เราด้วยนะครับผม
ครับ
อ่าผม
โอเคไปนะครับ
ผม ถ้ามีคนถามว่าผมรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้มาเดินดูงาน Kamen Rider Exhibition แห่งนี้ ผมอาจจะตอบความรู้สึกแบบตรงๆไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ไหนกันแน่ ผมบอกได้เลยครับว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในความฝัน ความฝันที่อยากจะได้เห็นงานแบบนี้ในประเทศไทย ความฝันที่อยากจะได้เห็นชุดคาเมนไรเดอร์ที่เขาสวมใส่ในการถ่ายทำในทีวีซีรีส์จริงๆ ไม่ใช่ชุดที่เขาใช้ในการแสดงผ่านละครเวทีเหมือนที่ผมเคยเห็นตอนเด็กๆ ถึงแม้ว่าภายในงานอาจจะไม่ได้มีส่วนที่ทำให้ผมรู้สึกเติมเต็มขนาดนั้น แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่ได้เข้ามารับชมนิทรรศการนี้ การที่เราได้พบกับคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองต้อนรับเราตั้งแต่จุดเปิดงาน การที่เราได้รับชมวิดีทัศน์การกล่าวต้อนรับเข้าสู่งานจากฮอนโกทาเคชิคาเมนไรเดอร์คนแรกที่พวกเรารู้จักกันอย่างดี จุดเริ่มต้นแค่นี้ก็ทำให้ผมน้ำตาซึมแล้ว ยิ่งระหว่างทางที่พวกเราได้เจอกับเหล่าคาเมนไรเดอร์คนอื่นๆ ตั้งแต่ยุคโชวะ ยุคเฮเซ แล้วก็ยุคเรวะ ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าผมสามารถเดินดูงานนี้ได้ทั้งวันทั้งคืน ผมสามารถที่จะยืนอ่านผนังต่างๆ ที่เขาได้เล่าถึงประวัติของมาสค์ไรเดอร์แต่ละตัว ผมสามารถที่จะเดินวนๆในห้องหุ่นที่เขาโชว์ชุดของคาเมนไรเดอร์ทุกคนได้ โดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นบ้าเป็นบอ อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในความฝันของผมอยู่ในสวรรค์ของผมจริงๆ ความรู้สึกของเด็กอนุบาลเนอร์เซอรี่ที่ได้นั่งดูวิดีโอเทปมาสค์ไรเดอร์สตรองเกอร์คนนั้น ความรู้สึกของเด็กประถมที่ทำท่าแปลงร่างหน้าทีวีตามมาสค์ไรเดอร์คูกะ ความรู้สึกของเด็กมปลายที่หมั่นไส้กับความเบียวของมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะ ความรู้สึกของเด็กมหาลัยมัวแต่อู้ไปดูมาสค์ไรเดอร์ไกมุเพราะมันกำลังสนุกแล้วก็จุดหักมุมเยอะมาก ความรู้สึกของชายวัยทำงานอายุใกล้จะสามสิบที่กำลังติดตามดูมาสค์ไรเดอร์กาบุอยู่ ความรู้สึกตั้งแต่เด็กจนโตจากคนคนเดียวกันมันกำลังหวนกลับมาที่นี่กำลังดื่มด่ำกับสถานที่ที่มีแต่คนแบบเดียวกับเขาทั้งนั้นถึงจะเข้าใจ ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นเหตุผลง่ายๆครับว่าทำไมผมถึงชอบคาเมนไรเดอร์ทำไมผมถึงยกให้คาเมนไรเดอร์เป็นซีรีส์โทคุซัตสึที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ ลองคิดดูสิครับว่าซีรีส์ของคาเมนไรเดอร์มันอยู่มาชั่วอายุคนของผมขนาดไหน นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้แค่แก่ขึ้น แต่เราเติบโตพร้อมกับหัวใจที่ยังเป็นเด็กเมื่ออยู่กับสิ่งที่เรารักเสมอ